สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเราก็ยังอยู่ในบทที่ 10 นะคะ เรื่องการวัดน้ำหนัก ของตั้งอยู่บนโต๊ะของครูเต็มหมดเลยค่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะเครื่องชั่งชนิดที่1นะคะ เครื่องชั่งสปริงนะคะพิกัด 7 กิโลกรัมนะคะ ความสามารถในการรับน้ำหนักก็คือ 7 กิโลกรัม เครื่องชั่งที่ 2 เครื่องชั่งสปริงพิกัด 2 กิโลกรัมนะคะ ก็ความสามารถในการรับน้ำหนักก็คือ 2 กิโลกรัม เครื่องชั่งชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องชั่งสปริงเหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะของเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้แบบแขวนนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่บ่งบอกว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราใส่วัตถุลงไปนะคะ และเครื่องชั่งสุดท้ายนะคะ
เครื่องชั่งน้ำหนักตัว
เมื่อเราชั่งน้ำหนักปุ๊บตัวเลขก็จะขึ้นบริเวณนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเรามีน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ คือการเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสมกับสิ่งที่จะชั่ง และบอกน้ำหนักโดยใช้หน่วยน้ำหนักที่เหมาะสม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาทำกิจกรรมประเภทของเครื่องชั่ง การบอกชื่อของเครื่องชั่งแต่ละชนิดต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าเครื่องชั่งต่อไปนี้เป็นเครื่องชั่งชนิดใดคะ ถูกต้องเลยค่ะ เครื่องชั่งสปริงพิกัด 20 กิโลกรัม เครื่องชั่งแบบแขวน เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง เครื่องชั่งน้ำหนักตัว เครื่องชั่งสองแขนหรือเครื่องชั่งยา เครื่องชั่งไฟฟ้า
กิจกรรมต่อมานะคะ เราจะมาเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมกับวัตถุที่เราจะชั่งกันค่ะครูมีมะม่วงอยู่หนึ่งช่อนะคะ เราจะเลือกเครื่องชั่งชนิดไหนในการชั่งน้ำหนักของมะม่วงช่อนี้คะ
จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว
เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เครื่องชั่งสปริงพิกัด 2 กิโลกรัม หรือเครื่องชั่งพิกัด 7 กิโลกรัมดีคะใช่แล้วค่ะ เราก็จะเลือกเครื่องชั่งสปริงแบบพิกัด 7 กิโลกรัมนะคะ เพราะมะม่วงของเราตรงนี้ถ้าเกิดเราคาดคะเนด้วยสายตาเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 2-3 กิโลกรัม น่าจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้วัตถุตรงนี้ไปชั่งกับเครื่องชั่งสปริง 2 กิโลกรัมนักเรียนว่าเหมาะสมไหมคะไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าประมาณกี่กิโลกรัมกันแน่มะม่วงช่อนี้ ค่ะ วัตถุชนิดที่2นะคะ ก็คือจะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมตรงนี้ เราจะเลือกเครื่องชั่งชนิดไหนดีคะ เพื่อเหมาะสมกับการชั่งน้ำหนักของกระเทียม2หัวนี้ ใช่ค่ะ เราก็ต้องเลือกเครื่องชั่งสปริงแบบพิกัด 2 กิโลกรัมนะคะ เรามาดูกันว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยเลื่อนไปกี่กรัมนะคะ
ผลไม้ในตะกร้าหนัก 3 กิโลกรัม นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเลือกเครื่องชั่งชนิดไหนให้เหมาะสมกับวัตถุที่ครูจะชั่งคะ ถูกต้องเลยค่ะ นักเรียนก็จะเลือกเครื่องชั่งสปริงนะคะ ที่มีพิกัดที่เหมาะสมกับน้ำหนัก 3 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเป็นเสาเข็ม 5 ต้นหนัก 3,000 กิโลกรัม นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเลือกเครื่องชั่งชนิดใดคะ ถูกต้องเลยค่ะ นักเรียนก็จะเลือกเครื่องชั่งแบบแขวนใช่ไหมคะ เพื่อให้มันมีความเหมาะสมกับน้ำหนัก 3,000 กิโลกรัม กิจกรรมต่อมานะคะ คือการเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสมนะคะ ครูก็จะมีเครื่องชั่งทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน เครื่องชั่งกคือเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งขอ เครื่องชั่งแบบแขวน เครื่องชั่งคอ เครื่องชั่งสองแขนหรือเครื่องชั่งยา เครื่องชั่งงอ คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ครูมีวัตถุก็คือยานะคะ นักเรียนคิดว่ายาตรงนี้ครูจะเลือกเครื่องชั่งชนิดใดดีคะ ถูกต้องเลยค่ะ ก็คือจะเลือกเครื่องชั่งชนิดคอควายนะคะ ก็คือเครื่องชั่งสองแขนหรือเครื่องชั่งยานั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ครูก็จะมีเครื่องชั่งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 4 ชนิดด้วยกัน แต่วัตถุของเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นเด็กชายนะคะ เด็กชายกัปตัน ครูอยากจะทราบน้ำหนักของเขาว่าเขาเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ เราจะใช้เครื่องชั่งชนิดใดคะ ถูกต้องเลยค่ะ เราก็จะใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะ เพื่อรู้ว่าเด็กชายกัปตันมีน้ำหนักเท่าไหร่นั่นเอง กิจกรรมการเลือกหน่วยน้ำหนักที่เหมาะสม เด็กชายกัปตันหนัก 12 กิโลกรัม ถ้าเกิดครูบอกว่าเด็กชายกัปตันมีน้ำหนัก 12 กรัม หน่วยกรัมตรงนี้นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ ไม่เหมาะสม เพราะอะไรเอ่ย เพราะ 12 กรัมไม่ถึง 1 กิโลกรัม จากหน่วย 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม นักเรียนจะสังเกตว่าเด็กชายกัปตันน่าจะมีอายุประมาณ 3 ปีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดหน่วยเป็นกรัมตรงนี้ ครูคิดว่ายังไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ วัตถุชนิดที่ 2 นะคะ ขนมหนัก 116 กรัม ถ้าเกิดครูบอกว่าขนมหนัก 116 กิโลกรัม นักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหมคะ ถูกต้องค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด 116 กิโลกรัม เยอะไปไหมลูก เยอะไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของตรงนี้ครูคิดว่ากรัมเนี่ยเหมาะสำหรับขนมถุงนี้แล้วนะคะ การเลือกหน่วยน้ำหนักที่เหมาะสม ครูให้วัตถุมาก็คือน้ำตาลทราย 1 ถุงหนัก 1 1 ตรงนี้นักเรียนคิดว่า 1 หนูจะใช้หน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมดีคะ ถูกต้องค่ะ เราก็จะใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เพราะให้มันเหมาะสมกับวัตถุที่ครูให้มา ถ้าเกิดเราใช้หน่วยเป็นกรัมตรงนี้ 1 กรัมน้อยไปไหมคะ กับวัตถุที่ครูให้ไป น้อยไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ยครูคิดว่ามันเหมาะสมกว่า วัตถุชนิดที่ 2 มะนาว 1 ลูกหนัก 2 นักเรียนคิดว่าหนักหน่วยตรงนี้หน่วยเป็นอะไรดีคะ หน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมดีคะ มะนาว 1 ลูกนะคะ เราควรจะใช้หน่วยเป็นกรัมนั่นเองนะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับมะนาว 1 ลูก ถ้าเกิดมะนาว 1 ลูกหนัก 2 กิโลกรัม 1 ลูกหนักตั้ง 2 กิโลกรัม นักเรียนคิดว่ามะนาวลูกนี้มีขนาดที่ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นกรัมเนี่ยจะเหมาะสมที่สุดแล้ว วัตถุชนิดที่ 3 ทุเรียน 1 ลูกหนัก 3 3 ตรงนี้หน่วยหนูคิดว่าหน่วยจะเป็นกรัมหรือกิโลกรัมดีคะ ถูกต้องค่ะ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนบอกว่าทุเรียน 1 ลูกหนัก 3 กรัม เหมาะสมไหมคะ เพียงแค่เปลือกทุเรียนตรงนี้ครูก็คิดว่ามีน้ำหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมแล้ว เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นกรัมตรงนี้ครูคิดว่าไม่เหมาะสมนะคะ ที่เหมาะสมก็คือทุเรียน 1 ลูกหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ
ค่ะครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนเสริมสร้างทักษะกระบวนการคิด และก็ทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนกันไปในวันนี้ค่ะ
นักเรียนคะ อย่าลืมกดเข้าไปสแกน QR code แล้วทำแบบฝึกหัดด้านล่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ